รถเริ่มติดแล้วครับ แล้วก็เห็นเป็นควันไฟจากระยะไกลครับ พอเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นเพลิงลุกไหม้ทั่วทั้งคันแล้วครับ เบื้องต้นสอบถามเมื่อกี้มีพี่ชายของ คนที่ขับรถมานะครับ ก็แจ้งว่าคนขับรถเนี่ยโดนไฟลวกที่ข้อมือ ตอนนี้ก็นำส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยแล้วครับ อาการจากเพลิงไหม้สาเหตุเนี่ยคาดว่ามาจากคอมแอร์ เพราะว่ารถมีอาการคอมแอร์ร้อน แล้วก็ คอมแอร์ดับ ก็เลยฝืนขับ
รถน้องสาวพี่
ไฟลุกไหม้
มันขับไปโรงพยาบาลแล้ว เจ็บที่แขนน่ะนะ เด่น ผมถามเพื่อนมันอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณตีเดียว
อ๋อ อยู่แขวง นายคนอยู่แขวงคนนี้
ที่จบเป็นเลยก็เจ็ด ใช่ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว
ไหม้มาจากตรงนี้
ไหม้มาจากตัวของแม่ครับ
ของแม่ น่าจะไม่เหลือเลย ถ้าไฟแรงแรง
คือมันรอบเลยครับ
รถเริ่ม